วิธีการนั่ง อานาปานสติเนี่ยกรรมฐานเนี่ยนั่งยังไงเบื้องต้นนะ เอาตามที่อาจารย์นั่งมาเลยนะครับ โดยที่ว่าอาจารย์เนี่ย นั่งเจริญกรรมฐานเป็นตั้งแต่6 ขวบ โดยที่ว่าไม่มีครูบาอาจารย์ได้พร่ำได้สอนด้วย คือนั่งเป็นเองตั้งแต่6 ขวบเลย วันนั้นเนี่ยมันตรงกับวันพระ เพื่อนๆก็พากันไปเล่นบอลสนุกสนาน วันนั้นอาจารย์ก็ อยู่ชั้นป.1 อาจารย์ก็หันไปมองที่ต้นโพนะครับ ก็รู้สึกมันสงบเป็นอย่างมาก ก็ไม่ได้รู้ว่าจะนั่งสมาธิมาก่อนด้วยไม่ได้รู้นะครับ อยู่ดีๆนึกอยากนั่งเอง ก็ไปนั่งเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้าย นั่งตัวตรงนั่งแบบสบาย แต่อาจารย์ไม่ได้นั่งยืดแบบนี้นะนั่งแบบสบายแล้วก็มืออยู่ระหว่างนี้ แล้วก็หลับตาลงเบาๆ อาจารย์ไม่ได้บริกรรมคาถาอะไรทั้งนั้นนะทุกคน อาจารย์แค่ดูลมหายใจเข้าออกเท่านั้น นะครับ จึงจะบอกให้ได้รับฟังว่าบางสำนักเนี่ยสอนว่า จะต้องไป บริกรรมพุทโธสัมมาอรหัง มันแล้วแต่จริตคนนะครับถ้าเราไม่ถูกจริตเนี่ย มันจะพาให้จิตของเราเนี่ยตก จิตของเราตามไม่ทัน บางสำนักก็บอกว่าให้ไปเพ่งดูลมหายใจเข้าออก ไปกำหนดลมอย่างนั้นอย่างนี้ มันจะกลายเป็นสมถะนะ มันจะพาให้เป็นหลงสมาธิไปนะ อาจารย์เนี่ยไม่ได้ปฏิบัติแบบนั้น อาจารย์แค่ดูลมหายใจเข้าออกเฉยๆรู้สภาพตามความเป็นจริงของลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าออกสั้นมีสติรู้ลมหายใจเข้าออกยาวมีสติรู้ เรียกว่าเห็นกายในกาย เห็นจิตในจิตนั่นเอง ขณะนั้น นั่งไปแล้วหูได้ยินเสียง เพื่อนๆกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน ได้ยินเสียงธรรมชาติเสียงนกเสียงอะไร อาจารย์ก็มีสติรู้นะแต่ไม่ได้ไปแบบ ยินดียินร้ายอ่ะ ไม่ได้ไปยินดียินร้ายเลยมีสติสัมปชัญญะรู้แต่ไม่ได้ไปยินดียินร้ายหน้าที่ของเราคือมีสติรู้เท่านั้น ถ้าเราไปยินดีร้ายแล้วเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นล่ะเกิดอะไรขึ้น ก็เกิดหงุดหงิดขุ่นเคืองใจเกิดขึ้นไงทุกคน พอหลังจากนั้นมาพออาจารย์ ไม่ได้ไปสนใจใช่ไหม นั่งไปเรื่อยๆนั่งไปเรื่อยๆนั่งไปเรื่อยๆแล้ว เกิดอะไรขึ้น จิตมันก็เลยเริ่มรวมตัวกันเป็นหนึ่งจิตมันก็เลยเริ่มตั้งมั่นขึ้น สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นนะ มันก็เห็นการเกิดการดับอ่ะ ขณะที่เสียงเราได้ยินปุ๊บ ความคิดเราไปอยู่กับเสียงความคิดเรามันดับไปเลยเห็นไหมมันเห็นการเกิดการดับแล้ว แล้วมันก็เห็นอนัตตามาตั้งแต่เด็กตั้งแต่6 ขวบเลยนะเห็นอนัตตาเนี่ยความไม่ใช่ตัวตนเนี่ยเห็นมาตั้งแต่เด็กเลย จากนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น จากที่อาจารย์เคยนั่งแต่ครั้งแรกก็คือเย็นซาบซ่า ในร่างกายเกิดขึ้น เกิดความเย็นชุ่มฉ่ำเกิดขึ้นเกิดตัวเบาเกิดขึ้นขนลุกขนพองสยองก้าวเกิดขึ้น นั่นแหละเขาเรียกว่า อารมณ์ปิติอารมณ์สุขไงครับประมาณนี้ แล้วอยู่ดีๆ มันก็พิจารณาไตร่ตรองลมหายใจโดยอัตโนมัติเองเรียกว่าวิตกวิจารเนี่ย พอนั่งไปเรื่อยๆแล้วจิตมันก็รวมตัวเป็นหนึ่ง ไม่มีอารมณ์อื่นมาแทรกมาแซงเลยวันนั้นเกิดอะไรขึ้น อาจารย์ก็เลยบรรลุปฐมฌานตั้งแต่อายุ6 ขวบ นะ เนี่ยไม่ได้มีครูบาอาจารย์องค์ไหนท่านได้สอนเลยคือนั่งเป็นเองนะครับ นั่งเป็นเองจึงได้นำความรู้เนี่ยมาบอกทุกคนว่า เอ๊ะเรานั่งยังไงนะครับ เนี่ยส่วนตัวอาจารย์ก็อาจารย์นั่งแบบนี้ พอนั่งไปเรื่อยๆนั่งไปเรื่อยๆปุ๊บ ลมหายใจมันก็ ไม่อยู่สภาพเดิมนะ ลมหายใจมันก็บางไปเรื่อยๆบางไปเรื่อยๆบางไปเรื่อยๆคำบริกรรมก็เริ่มหายไปบริกรรมเนี่ย มันก็คือการภาวนามันก็คือการดูลมหายใจเข้าออกนั่นแหละเขาเรียกบริกรรม มันก็เข้าสู่ฌานสอง เนี่ยได้ฌานสองตั้งแต่6 ขวบนะครับ พอนั่งไปเรื่อยๆนั่งไปเรื่อยๆนั่งไปเรื่อยๆอาจารย์นั่งนานมาก คือ ถามว่านั่งตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ ก็นั่งตั้งแต่ ตอนที่กินข้าวเสร็จ กับเพื่อนๆนะครับ ประมาณ กินข้าวเสร็จก็ประมาณ 5:40 นั่งไปถึงตอนไหนก็ โห บ่าย 3นู่นแหละทุกคน พอนั่งไปเรื่อยๆแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อาการความสุขเนี่ยทางกายมันเริ่มหายไป หายไปเหลือแต่ความสุขภายในใจเกิดขึ้น ก็คืออาการปิตินั่นแหละมันหายไปอะครับ ขนลุกขนพองสยองก้าวหายไป เกิดอะไรขึ้นครับ ก็ฌานสามไง ตติยฌานเกิดขึ้นแต่ครั้งนั้นฌานสี่ยังไม่ได้นะ เนี่ยจึงได้บอกกับทุกคนว่าเวลาการปฏิบัติอานาปานสติเนี่ยเราต้องปฏิบัติที่จริตเราปฏิบัติได้ ไม่ใช่เราไปปฏิบัติตามคนนั้นตามคนนี้ที พอเราไม่ถูกจริตเป็นไง จิตเราตามไม่ทันเป็นไงจิตเรามันก็จะหลงนั่นเอง ประมาณนี้ การทำสมาธิคือการจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันถึงจะเป็นสมาธิได้ นะครับ สาธุเจริญพร